ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง เรื่องจะกี่ภพขอจบที่เธอ เป็นเรื่องราวของวิญญาณสาวที่ผูกจิตไว้กับคนรักใน อี พี เก้า ตามมาฟังกันเลยค่ะ ข่าวน้ำมนต์กับนวัดถูกคลื่นยักษ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาซัดหายไปในขณะทั้งสอง ร่องเรือสปีดโบ๊ทสวีทหวานแหวว แหล่งข่าวจากคนขับเรือผู้รอดตาย ให้การว่าคู่รักมีปากเสียงกันรุนแรงก่อนโดนคลื่นซัด น้ำมนต์ติดตามข่าวสารจากโซเชียล พางรำพึงในใจว่าพอกลับมาโลกมนุษย์วันแรกก็กลายเป็นบุคคลสาบสูญเสียแล้ว จะทำไงดี วีนัสเสียใจจนตรอมใจล้มป่วย ต้องนอนโรงพยาบาล น้ำมนต์นำกระเช้าผลไม้ในสวนติดนามบัตร ขอให้คุณแม่หายป่วยไวๆนะคะ จากน้ำ พยาบาลพิเศษได้แจ้งวีนัสว่ามีญาติชื่อน้ำมนต์มาเยี่ยม ฝากผลไม้มาให้กระเช้าใหญ่ หนูน้ำยังไม่ตาย ตาวัดล่ะ วีนัสฟูมฟายเรียกหาน้ำมนต์ เธอดีใจที่อย่างน้อยน้ำมนต์ยังอยู่ วีนัสมั่นใจว่านวัดก็ยังอยู่ วีนัสให้พยาบาลโทรหาน้ำมนต์ ฮัลโหล คุณแม่เหรอคะ เสียงน้ำมนต์แปลกใจที่จู่ๆวีนัสลดมานะทิฐิลงได้ น้ำแม่ไม่เหลือใครแล้ว เสียงต้นสายร้องไห้ ตะวัดไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร น้ำปลอดภัยดีเหรอลูก มาเยี่ยมแม่บ่อยๆ นะลูก วีนัสสะอึกสะอื้นจากการสูญเสียบุตรชายสุดที่รักคนเดียวไป น้ำสัญญาว่าจะหาคุณวัด ลูกชายของคุณแม่ให้เจอค่ะ น้ำจะไปเยี่ยมคุณแม่ทุกวันค่ะ น้ำมนต์อดสงสารวีนัสไม่ได้ จริงๆนะหนูน้ำ วีนัทยิ้มอย่างมีความหวัง คุณพยาบาลช่วยหาหนังสือสวดมนต์ให้ป้าสักเล่มสิคะ วีนัทหันมาไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตา อธิษฐานขอให้นวัดยังมีชีวิตอยู่ เมื่ออาการดีขึ้นแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ น้ำมนต์กับวัชรนาเคนนาคราชไปรับวีนัททันทีที่วีนัทพบกับนาคหนุ่ม หัวใจของเธอกระตุกอย่างแรง พญานาคหนุ่มนั้นมีใบหน้าละไม้คล้ายกับคุณปู่ของเธอที่เสียชีวิตไปตอนวีนัทคลอดนวัดวันตายของปู่ตรงกับวันเกิดของหลานพอดี พ่อหนุ่มนี่ชื่อเดียวกับตะวัด หน้าเหมือนปู่ทวดตะวัดเลย ดูดูแล้วก็คล้ายตะวัดนะหนูน้ำ วีนัทคุยจ้อ ผมรู้สึกถูกชะตากับคุณน้ามากเลยครับ เพราะใบหน้าของคุณน้าคล้ายกับคุณแม่ผมที่วัง เกือบหลุดปากไปแล้ว น้ำอยากชวนคุณแม่ไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดใกล้ๆนี้เองค่ะ ดีจังเลยหนู วัชรนาเคนนาคราช ประคองวีนัทราวกับญาติสนิทขึ้นรถกระบะของเธอ หนูน้ำรถที่บ้านแม่จอดไว้เฉยๆ ก็หลายคันอยู่วันไหนว่าง ให้พ่อวัชระนี่ไปถอยมาใช้สิจ้าหนู น้ำมนต์ตะลึงในความใจดีของวีนัท น้ำขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ เกรงใจจัง น้ำมนต์เตรียมปิ่นโตอาหารเพลพร้อมผลไม้ไว้ท้ายรถ น้ำมนต์และนาคหนุ่มสวมชุดคล้ายๆกัน โทนสีเย็นๆแบบสุภาพ วินัทสวมชุดผ้าลูกไม้สีน้ำเงินแบบสุภาพเรียบร้อย น้ำมนต์นำรถเข้ามาจอดหน้ากุฏิหลวงพ่อนัท วัชรนาเคนนาคราชชอบบรรยากาศเงียบสงบของวัดป่านี้มาก ทั้งหมดมาหยุดลงตรงหน้ากุฏิหลวงพ่อนัท นมัสการค่ะ นมัสการครับ เชิญคุณโยม พื้นกุฏิเป็นไม้สักมันวาวสะอาดสะอ้าน อากาศเย็นสบาย กลิ่นดอกไม้ในวัดส่งกลิ่นหอมเย็นๆ ช่วยให้ทุกคนผ่อนคลาย คุณโยมนี่คุ้นๆหน้า อีฉันเป็นดองกับท่าน หนูน้ำก็ลูกสะใภ้อีฉันค่ะ อีฉันเป็นคุณแม่ของนวัด ที่หายตัวไปอย่างลึกลับในคืนที่เกิดคลื่นยักษ์ค่ะ หลวงพ่อนัดกวาดสายตามองทุกคน โยมแม่ของโยมวัด สบายใจได้เลย ดวงชะตาของเขายังไม่ถึงคาด คุณวีนัสตาโตแจ่มใสขึ้น จริงๆนะคะท่าน อาตมาถือศีลไม่มุสา คุณแม่คุณวัดเชิญถวายเพลด้วยกันค่ะ ทั้งสามช่วยกันนำอาหารคาวหวานและผลไม้ ประเคนหลวงพ่อนัด วีนัสขอเป็นโยมอุปถากพระสงฆ์ทุกรูปในวัดป่าแห่งนี้ ขออนุญาตหลวงพ่อมาปฏิบัติธรรม โดยขอเริ่มวันนี้เลย ลูกน้ำอยู่เป็นเพื่อนแม่นะ พ่อวัชระด้วย นาคหนุ่มทำตาโต แต่ก็นึกสงสารวีนัสอยู่เหมือนกัน คืนนี้พระจันทร์เต็มดวง สวยงามมาก วีนัส น้ำมนต์และวัชรนาเคนนาคราช เข้านอนหลังจากสวดมนต์ทำสมาธิแล้ว นาคหนุ่มพักเรือนกรรมฐานของอุบาสก มีเพียงเขาผู้เดียว ส่วนวีนัสพักเรือนกรรมฐานเดียวกันกับน้ำมนต์เพื่อดูแลกันและกัน ก่อนนอน คุณแม่คะ น้ำขอถามคุณแม่ เรื่องที่คุณแม่บอกว่าหนูเป็นสะใภ้นั้น มันยังไงกันแน่คะ วีนัสมองน้ำมนต์ อ้าวหนู ก็น้ำแต่งงานกับลูกชายของแม่ ไม่ให้เรียกลูกสะใภ้แล้ว จะเรียกอะไรล่ะจ๊ะ น้ำมนต์ตัดสินใจบอกความจริง ถ้าน้ำบอกคุณแม่ว่าน้ำยังไม่ได้แต่งงานกับคุณวัด คุณแม่จะเชื่อน้ำไหมคะ วีนัสกับน้ำมนต์มองตากัน ทั้งสองรับศีลแปดข้อมาจากท่านเจ้าอาวาส สวมใส่ชุดขาวเครื่องแบบของผู้ปฏิบัติธรรม อย่ารอเล่นกับความรู้สึกของแม่นะ หนูน้ำ วีนัสเสียงเย็นขึ้น น้ำไม่คิดล้อเล่นกับคุณแม่ แต่น้ำต้องบอกความจริงค่ะ เธอมองออกไปนอกเรือนกรรมฐาน เรื่องจริงมีอยู่ว่า น้ำมนต์เล่าความจริงให้วีนัสฟังอย่างไม่มีกัก ช่างเหลือเชื่อจริงๆ ในหัวของวีนัสเต็มไปด้วยความสับสนงงงวย ภาพที่เธอพบเห็นเป็นภาพลวงตา ผู้หญิงคนนั้นคือใครกัน แล้วมีเหตุผลอะไรจึงปลอมตัวมาเป็นน้ำมนต์ หรือวิญญาณ เธอคิดในใจต้องไปหาเกจินำดวงของลูกชายไปให้ดู ลูกน้ำพรุ่งนี้ช่วยพาแม่ไปส่งบ้าน แม่คิดว่าปฏิบัติธรรมที่บ้านน่าจะสะดวกกว่า น้ำมนต์ยิ้มให้ ได้ค่ะคุณแม่ ทั้งสองเข้านอนหลับด้วยความอ่อนเพลีย นาคหนุ่มลองฝึกทำสมาธิ พบว่าจิตสงบอย่างรวดเร็ว และเห็นภาพในอดีตที่ทำให้เขาตกใจจนต้องออกจากสมาธิ ย้อนกลับมาที่นวัด เขาเห็นน้ำมนต์ว่ายน้ำเคียงข้างอยู่กับพญานาคสีดำอย่างคุ้นเคย เขาเอื้อมมือเพื่อคว้ามือของหญิงสาว แต่จู่ๆน้ำก็แยกเป็นสองฝั่งคู่ขนาน คลื่นยักษ์ถาโถมจนต้องพลัดพรากจากกัน หัวใจนวัดแตกสลาย รางสังหรณ์บางอย่าง นี่อาจเป็นการพบกันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนนวัดจะหมดความรู้สึกไป จู่ๆก็มีพญานาคสีทองเจิดจ้า พุ่งตรงเข้ามา องค์ปู่ใหญ่แม้ไม่ได้บวชเป็นพระห่มผ้าเหลือง แต่ท่านก็ฝึกปฏิบัติธรรมมานับพันๆปี สามารถเปลี่ยนภพภูมิพญานาคมาเป็นมนุษย์ได้ แต่ทำไมท่านยังคงอยู่ในเมืองบาดาล อันนี้ต้องให้องค์ปู่ใหญ่ตอบเอง แสงสีเหลืองเจิดจ้าที่นวัดพบเห็นในน้ำนั้นก็คือร่างเนรมิตของท่าน ที่เล็งเห็นทุกชีวิตที่อยู่ในน้ำยามคับขันและไม่ถึงคาด ท่านจะช่วยนำมาไว้ในวังบาดาล ร่างนวัดเริ่มขยับและเคลื่อนไหวช้าๆ เขาปวดหัวแทบแตก จำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ชื่อของตัวเอง นวัดลืมตาช้าๆ แวบแรก เขาเห็นพญานาคตัวใหญ่ สีเหลืองทองเจิดจ้า ก่อนที่เขาจะช็อกหมดสติไปอีกครั้ง ร่างนั้นก็กลายเป็นชายสูงวัย อายุราว แปดสิบ ปี ผิวพรรณขาวอมชมพู ใบหน้าหล่อเหลาราวเทพบุตรสูงวัย ผมสีเงิน ทำมวยไว้เหนือศีรษะ ใส่เสื้อผ้าสีดำสนิท นั่งขัดสมาธิอยู่เบื้องหน้าของชายหนุ่ม ฟื้นแล้วหรือพ่อหนุ่ม ปู่เห็นเธอจมน้ำเลยช่วยไว้ เอาละเดี๋ยวให้หลานสะใภ้ปู่รับช่วงดูแลต่อแล้วกันนะ จู่ๆร่างนั้นก็หายไปต่อหน้า จนนวัดงงงวย ก็นั่งอยู่บนเตียงนอนขนาดใหญ่ ท้องเริ่มร้องด้วยความหิว กลิ่นหอมโชยมาแต่ไกล จู่ๆร่างหญิงงามราวเทพธิดาก็มาปรากฏตัวตรงหน้าพร้อมอาหารจานโปรด ข้าวผัดกระเพราหมูกรอบ โปะไข่ดาวมาสองฟอง พร้อมช้อนส้อม น้ำอัดลมสีคุ้นตาใส่น้ำแข็ง เย็นเย็นหนึ่งแก้วขนาดใหญ่ ข้าวเหนียวมะม่วงอีกหนึ่งจานขนาดกลาง อาหารของท่าน ไม่มียาพิษเชิญรับประทานได้เลยค่ะ นวัดมองจานอาหารตรงหน้า ขอบคุณมากครับ อ้าวหายไปไหนแล้วกัน ชายหนุ่มงงงสับสนไปหมด ก็จัดการทุกอย่างจนเกลี้ยง อร่อย คล้ายรับประทานที่ไหนมาก่อน แต่นึกไม่ออก อิ่มแล้วหรือคุณวัด ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอคือใคร มนตราปิยนาคี มองนวัดนิ่ง นาคสาวตัดใจตั้งแต่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ชายหนุ่มทำร้ายเธอ เพราะผู้หญิงบอบบางคนนั้น น้ำมนต์ที่ครอบครองหัวใจของนวัดแต่เพียงผู้เดียว ตอนนี้คุณยังจำอะไรไม่ค่อยได้ รอสักระยะความจำคุณก็จะคืนกลับมา นวัดมองนางเทพธิดาผู้นี้แล้วนึกได้ พบกัน อี พี หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบนิยายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ